คะ ถ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือคำนำหน้าของผู้หญิงนี่นางถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็คือเท้า อย่าเท้านะคะเดี๋ยวลงด้านล่างสุดนะคะเราออกเสียงสั้นๆก็คือเท้าเท้าน้อยเท้าใหญ่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะประมาณนี้นั่นเอง
คุณออสมาลงมาให้พี่ดุกินหน่อยดิ
นะคะเท้าน้อยเท้าใหญ่ นะคะหรือเป็นตาฮักตาแพงเนาะเนาะหรือคนบ้านๆเรียกกันถ้าเป็นผู้ชายเด็กๆเขาจะเรียกว่าบักคำน้อยอันนี้เคยได้ยินอยู่เนาะคะนะคะบักคำน้อยนะเซาอันนี้ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินใหญ่มากกับบักคำใหญ่เนาะค่ะเนาะนะคะถ้าคนไหนตกรอบก็คือนางโบเจียมสังขาร นะคะ
ผมนี่โดนมา3-4 ใบเลยครับ
ผู้ใดตกรอบ ผู้ใดตกรอบไปคือนางโบเกียมสังขารเนี่ยค่ะ
กลับไปบ้านปิดหน้าบ้านเลยปุ๊บตา
นะคะเพราะว่าทุกๆปีเขาจะมีงานประกวดนะคะจะเป็นในช่วงของ สงกรานต์ โอ้
324820 324820
ประกวดอะไรคะมิส ทิฟฟานี่ที่ลาวได้อันดับ3เบาะ นะคะลาวเอาได้อันดับ3เนาะนะคะ
ทำไมโดนเยอะๆผมกลับมาจากลาวรู้สึกไม่ค่อยชิน
อ่า จะ อันนี้ชอบปะคะมิสทิฟฟานี่ระบบสองซิมนั่นบอก
อ๋อ
ใช่ปะคะ
วัดป่า
เป็นระบบสองซิมใช่ไหมคะ
ถ้ำ พระ
อะไรคะ อันนี้ซิมหลัก
สำลี ภูสำลี
ที่บอกว่าระบบสองซิมเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะก็หญิงได้ชายได้ไงคะกระเทยเป็นเอิญระบบสองซิมค่ะใช่แล้วเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะอยู่ที่สอบ
ได้เขาพวกโลกเนี้ย ไม่รู้ลูกไหนจำไม่ได้
นั่นน่ะ
ที่เมื่อ
นี่
นั่นแหละ
กี้นี้นะ
ใช่
ลูกที่ผมชี้น่ะ
คะที่บอกว่านะคะนางโบเกียมสังขาร
เนี่ยพนมอยู่นั่นน่ะ
แต่ทำไมมีตรงข้างล่างด้วยอ่ะ
อันนี้แบบว่าถ้าเป็นพูดจริงๆเพราะว่าบางคำนะคะจะเป็นสีเหลืองสีน้ำเงินสีแดงสีขาว
ที่นี่ยังไม่มีคนมาลงพนม
นะคะ ในกรณีป้ายทะเบียนรถนะคะอยู่ที่ฝั่งลาวนะคะเราสามารถมองเห็นหลายๆอย่างหลายๆสีนะคะจุดแรกถ้าเป็นสีนะคะ
เอ๊ะเดี๋ยว เขาเรียกอะไรเขายง มีชื่อ
เป็นสีเหลืองเป็นป้ายรถส่วนตัวนะคะเป็นป้ายรถส่วนบุคคลรถส่วนตัวถ้าเป็นสี
ใกล้ๆผมใส่เลยก็
แดงเป็นป้ายรถบางท่านอาจจะคิดว่ารถใหม่ทำไมกระบะเขาเก่าผ่านมานะคะ นะคะแล้วอีกอย่างนะคะเป็นป้ายสีแดงนี้ก็คือจะเป็นป้ายรถของทหารและตำรวจ
ดอก ข้างบนดังเหรอดัง
นะคะ
ข้างล่างก็ดัง
เป็นข้าราชการทหารและตำรวจ
เพราะดอก
ถ้าเป็นสีแดงเขาจะเขียนด้านหน้าปกส
ต้องเปลี่ยนใหม่
นะคะกับทกก็คือกองทัพประชาชนปฏิบัติลาว
ดอกเวลาพูดไม่ไม่ดังแต่เวลาฟังเพลงดูหนังดัง
นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
เพราะไม่แต่ก่อนอ่ะ ตอนที่ยังไม่ไปแก้ที่นิวเฟิร์ส
ถ้าเป็นป้ายทะเบียนวัดโพหรือ
ต้องดูอ่ะ
นะคะที่ทุกท่านจะได้ยินว่ามรดกโลกนะคะ
แล้วก็เอารถตู้ทยอยขึ้นหน่อย
เอออันนั้นเขา
ใช้เวลาเดินทาง
ภาษา
ท่า
นานไหมจากโรงแรมไป
ก็ขึ้นได้ก่อน
จากโรงแรมนะคะประมาณอยู่
แต่คราวที่แล้วมันขึ้นใช้รถของที่นี่มันไม่ใช่รถบัสไง
ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงค่ะ
มันเป็นรถบัสเตี้ย
แล้วจากรถทัวร์เรา
เล็ก
แต่มินิบัสยาวอ่ะ
ต้องไปต่อรถสองแถวค่ะท่าน
มันอย่างนั้นมันขึ้นได้
นะคะต่อรถสองแถวอีกนะคะ
ต้องถามไกด์ดูว่ามันขึ้นได้หรือเปล่า
นะ ต้องต่อรถสองแถวอีกนะคะ
รถบัส เขาพามา
นะจากสองแถวได้ยินว่า
สองแถวนี่นั่งนานไหม
ประมาณอยู่ 11 กิโลเมตรนะคะ 11 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ก็ไม่นานนะคะ วันพรุ่งนี้สาเล่านะคะ จะเป็นภูเขาด้านนี้นะคะ ที่มีถนนขึ้นไปใช่แล้วนะคะ นะคะ ที่มีก่อนเส้นทางขึ้นจะมีรูปปั้นของนางมะโลง แล้วก็ท้าวบาเจียงนะคะท้าวบาเจียงนี้ก็จะเป็นคนชนเผ่าตัวดำๆนะคะขี่ม้าอยู่เนาะนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราไปจอดแล้วก็เพราะว่านะคะ ไปกราบไหว้ตรงนั้นนะคะขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเรามาถึงแล้วนะคะพรุ่งนี้ขึ้นภูเขาอย่างเดียวนะคะแล้วตกบ่ายเราจะไปที่
ขึ้นสะพานไทยญี่ปุ่นเอ้ย ลาวญี่ปุ่น สะพานหน้าสะพานลาวญี่ปุ่น
นะคะ ปราสาทหินวัดภูมรดกโลกพรุ่งนี้ที่จะไกลแล้วเนาะนะคะ อย่างเช่นที่ทุกท่านเห็นไหมคะว่าเขาเขียนว่า ตาบยาง หรือว่าฝั่งไทยจะเรียกว่าปะยางนะคะ ใช่ค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคนลาวไปที่ฝั่งไทยนะคะบังเอิญล้อรถมันแบนนะคะ
สูงมากเลยเนี่ยบ้านต่ำชั้นสองเลย
ไปเจอร้านหนึ่งเขาเขียนว่าปะยาง 24 ชั่วโมง แต่คนลาวไม่ปะนะคะ เพราะว่านานเกินไป โอ้ยปะอีหยังกระดักกระดอเพิ่นวะนะคะ อยู่ฝั่งลาวปะอะไรประมาณ15หรือ 30 นาทีบ่เกินนี้นะคะ
อ๋อได้
ปะหยังกระดักกระดอเพิ่นวะนะคะ นี่แหละค่ะ เพราะว่าไปเขียนว่าปะยาง 24 ชั่วโมงเพิ่นว่า เป็นวันเนาะค่ะ โอ้กว่าจะไปถึงกว่าจะปะแล้วกว่าจะตาบแล้วค่ะ
เบียร์ลาว โรงงานเบียร์ลาว
นะคะ
โอ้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 
ตอนนี้เราก็ใกล้ๆนะคะ ที่จะถึงสะพานลาวญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ขออนุญาตนะคะ เราอยู่ซ้ายมือหรือขวามือของลำแม่น้ำโขงคะ ฮู้บ่ ขวาบ่ มาลาวได้ค่ะท่าน นะคะ แม่นมั่นใจอยู่แม่นบ่คะว่าขวา มั่นใจคือยังกังวลอยู่ค่ะว่าเราอยู่ซ้าย ซ้ายบ่คะหรือขวาเราอยู่ลาวเลยนะคะ อ๋อฉะนั้นก็มั่นใจอย่างถูกต้องแล้วค่ะ
มีรถ
นึกว่าจะลังเล
นี่มีรถตู้มา
นึกว่ายังจะลังเลนะคะ
รออย่างเดียว
นะคะ
รอไปช้าๆเดี๋ยวจะขึ้นสะพาน
นึกว่าจะลังเลนะคะ เพราะว่าลังเลนี้บางท่านอาจจะเคยได้ยินนะคะ ไฟเหลือง
ว่างป่ะ
นะคะ ใช่แล้ว
ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง
ถ้าเขียวก็อิสระฝั่งเราเขาจะเอิ้นว่าแม่น้ำของ อ่ะนี่ค่ะ วัดที่เราจะขึ้นไปในวันพรุ่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มา
วัดที่เราจะขึ้นไปในวันพรุ่งนี้นะคะ ด้านขวามือนี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ ไม่ใช่แค่ปูนตรงนี้นะคะ เราจะขึ้นบันไดไม้ขึ้นไปอีกนะคะ จนสู่พระพุทธรูปนะคะ สูงพระองค์แสนองค์ตื้อตรงนั้นนะคะ
น่าจะได้
ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราจะออกจากตัวเมืองโพนทองก้าวไปสู่ตัวเมือง Pakse ด้านหน้าจะเป็นสะพานราวญี่ปุ่นนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นสร้างให้ บางท่านอาจจะคิดว่าเป็นสะพานมิตรภาพลาวไทยอันนี้ไม่ใช่นะคะ
ฮอดแล้ว
เขาบอกว่ามาถึงที่ฝั่งลาวอธิษฐาน
ข้ามแม่น้ำ
นะคะให้ สมดังใจให้กั้นหายใจจากต้นสะพานจนถึงท้ายสะพานได้
ลาวญี่ปุ่น พอดีตายฮะ
จอดรถเลย
พัน
นะคะ
เท่าไหร่
สะพานนี้นะคะ เป็นสะพานลาวญี่ปุ่นที่สร้างขึ้นในปี
น้ำลงเหมือนกัน
1997 นะคะ เปิดใช้เป็นทางการปี 2000 นะคะ ความยาวประมาณ 1,380 เมตร
ไปช้าๆเรื่อยๆผมไม่แน่ใจว่าตอนลงแล้วเขานัดไปเดินตรง
ประมาณกิโลกว่าๆนะคะ ประมาณกิโลกว่าๆนั่นเองนะคะ แม่น้ำนี้เป็นแม่น้ำโขง หรือภาษาลาวเขาจะเอิ้นว่าแม่น้ำของนะคะ
ไกด์ ลงสะพานแล้วไปทางไหน
แม่น้ำของ นะคะ ขวามือค่ะ
ลงแล้วเลี้ยวขวาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ลงไปเลยทาง
ต้องเลยวงเวียนไป
ใช่ค่ะป้า
ไปเข้าลง
ต้องเลี้ยวขวาตรงวงเวียนนั่นแหละค่ะ เราเลี้ยวขวาไม่เราไม่ต้องเลี้ยววง
ต้องไปวนในวงเวียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราไม่ต้องวนวงเวียน เราขวาเลย
อ๋อขวาได้เลย
ใช่ค่ะ ออกขวาตรงเลยค่ะทีนี้
เดี๋ยวพอลงไปเห็นวงเวียนก็ขวาเลย
อ๋อเขาวนซ้ายเว้ย วงเวียนเขาวนซ้ายเว้ยลืม
นะคะ ทีนี้นะคะ
วนซ้ายวนขวา
ด้านขวามือเป็นบ้านเจ้าของด่านพีดีฟรีดาวเรืองที่ทุกท่านเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้นะคะ
เนี่ยบ้าน
คฤหาสน์สีทองทองนะคะ อันนี้ อันนี้สร้างได้แค่นี้แหละค่ะ สร้างได้เท่านี้บางท่านอาจจะเคยมา
นี่บ้านนี้
3-4 ปีที่แล้ว อุ้ยทำไมยังไม่เสร็จนะคะ
บ้านเจ้าของดาวเรือง
เพราะว่าไม่ถูกใจก็ทุบสร้างใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วจุดเด่นของตัวเมืองของเมืองปากเซนั้นก็คือนะคะ เรามองด้านซ้ายมือไปไกลๆนะคะ ตรงที่นะคะ อันนั้นจะเป็นวังเก่าของเจ้าบุญอุ้มนะคะ เป็นพระราชวังหรือว่าศาลาพันปอกนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 6 ชั้นตรงนั้นนะคะ คล้ายๆขนมเค้กนะเศร้านะคะ
นั่นร้านที่เราจะไปกินนู่น
ตรงนั้นเด้นะคะ
บาร์บีคิว เอ้า
ด้านหน้านะจะเป็น
ไม่มีแล้วเหรอ
สะพาน
ร้านจริงใจไม่อยู่แล้วอ่ะ
เอ้ยโทษทีค่ะจะก้าวเข้าสู่ตัวเมืองปากเซ อันนี้กั้นหายใจอยู่บ่ นึกว่ากั้นหายใจอยู่นะคะ
น้ำมันหมดวันนี้ถึงอ้วกเลย
นะคะ นึกว่ากั้นหายใจอยู่นะคะ ถ้าขับเร็วๆว่าเป็นอย่าง เราต้องเคลียร์
เดี๋ยว
เราต้องเคลียร์รถก่อนนะคะด้านหน้า
ทำเป็นวัยรุ่นไปเลยเนอะ
ถ่ายอยู่เปล่า ถ่ายอยู่เปล่า
นะคะ เราจะก้าวเข้าสู่ตัวเมืองปากเซ ทำไมเขาจึงเรียกว่าเมืองปากเซในตัวเมืองปากเซมีแม่น้ำสอง
ที่บ้านเจ้าของดิวตี้ฟรีนะ
ไม่ที่ซ้ายมือ
สี แม่น้ำโขงมาบรรจบที่ปากแม่น้ำเซโดน
ชิดขวาไว้
ฉะนั้นเขาจะเรียกว่าเมืองปากเซนั่นเองเนาะ
บ้านอะไรไม่รู้
นะคะเอานะคะ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ตัวเมืองปากเซ ขวามือนี้จะเป็น
เลี้ยวขวาเลย
ชิดเลนขวาไว้ชิดเลนขวาไว้
โรงแรม นะคะ จำปาสัก
วงเวียนพระวนซ้าย
แกรนด์นะคะ
เราก็ไม่รู้
ตรงนี้แหละค่ะ เดี๋ยวขวามือค่ะ
จำปาสัก
ใช่ค่ะ ชิดขวาค่ะ
แกรนโทโรติโฮเทล
ชิดขวาค่ะ
ขวาที่ขวาหรือที่ซ้ายไม่รู้
เราวน
แล้วตรงอย่างเดียวเด้อ
ขวาขวา
เข้าขวาเนี่ยขวาสุดเนี่ย
ค่ะ ขวา ขวา ขวา
นี่เลี้ยวได้
เลี้ยวนี่แหละ
ขวามือค่ะขวา
เลยเลี้ยวได้เลย
ขวานี้เลี้ยว
มือ
เลี้ยวได้เลย
บางท่านอาจจะสับสนนะคะต้องฟัง
ไม่ต้องไปทางนู้น
ขวาเลนนี้แหละ
ดีๆนะคะถ้าขวามือนี้ทุกท่านชิดขวาได้เลย
เข้าไป
นะคะ เพราะว่าการออกเสียงอาจจะเป็นคำคำเดียวกัน แล้วก็มีอีกขวาหนึ่งก็คือขวาสะพาน
ทำตรงไป
นะคะ เพราะว่าสะพานที่ฝั่งเราเขาจะเรียกเขาจะเอิ้นว่าขวาเด้อ
วงเวียนนี้เคยเข้ามาแล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายแล้วก็ไป
นะคะ เขาจะเรียกขวานั่นเองนะคะ เอาแล้วเข้ามาสู่ตัวเมืองปากเซ ด้านขวามือนี้นะคะ จะเป็นเฟรนชิพนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ในตัวเมืองปากเซนะคะ
ของขายเยอะมาก
ต้องที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ต้องอยู่ที่นี่นะคะ เป็นที่จำหน่าย
PCR
นะคะ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในตัวเมืองปากเซก็ว่าได้นะคะ
PCR เรา
ตอนนี้เราก้าวมาสู่ตัวเมืองปากเซ นะคะ อันนี้เฟอร์นิเจอร์หลายๆอย่างนะคะ และทีนี้เราตรงไป
ข้างหน้านู่น โรงแรมที่เราจะพัก
นะคะ
ที่ไหน
อยู่ซ้ายมือ
โรงแรมที่เราจะพักนะคะ จะอยู่ติดกับถนนใหญ่ที่เราวิ่งรถมาในช่วงนี้นะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะ เป็นหลังสีส้มๆนะคะ
เนี่ยข้างหน้ามีป้าย
เป็นหลังสีส้มๆนะคะนี่
เนี่ยโรงแรมอยู่เนี่ยเดี๋ยวเย็นแล้วมาพักตรงนี้
เราจะพักอยู่ที่โรงแรมสมหวัง นะคะ เข้าไปก็สมหวังโลกค่ะ
จะวางรถ
นะคะ อันนี้ด้านบนจะเป็นโรงแรมสมหวัง ด้านล่างจะเป็นบาร์รำวง
ใครเต้น
นะคะ ท่านไหนอยากเต้นบาสสโลปก็ลงมาด้านล่างได้นะคะ
ระวังเหยียบเท้า
เราไม่ได้เหมารถตู้ไปอีกนะคะแต่
แหลกกองแหลกกอง
เจ๊แมวไปดูอะไร
เหลือบมองหน่อย
ไหนเนี่ยนี่สองหลาเหรอ
ถ้า 2 ฟุตครึ่งนี่ก็ 2 แล้วนั่นกี่ฟุตอ่ะ ตัวนี้ป่ะจ้ะ7 ฟุต มันมี7ฟุต 6ฟุตแล้วก็3
เอานี่ดีกว่า
ฟุตครึ่ง
ได้เปล่าสาวน้อย
ไม่ได้ค่ะได้แต่80 บาท
ไม่อย่างนี้ครับ
ไม้แกนค่ะ ไปดูน้ำตกเดี๋ยวมาไม่เห็นน้ำตกนะ นี่ไพ่ชุดเท่าไหร่วะ พลาสติกหรือว่าอะไร เป็นพลาสติกจ้า
ชี้ได้ค่ะเดี๋ยวไม่ ไม่ดำจ้ะมันเป็นเหนียน
ผ้าสิ้นผ้าไหมเอาค่ะ3 ผืน 100นะคะ
สิ้นผ้าไหมเขาค่ะมีแต่ผืนละ100เองนะคะ
จำนำได้ไหมหนู
มาจำนำหนู
โอ้โห มา
มานะคะทางนี้ขายถูกๆค่ะยกโลผืนละ100นะคะ
ดาวเรือง
โอ้โหดำปีเลยอ่ะ แล้วนี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่นี่ฟรีไม่กินไม่ได้หรอก โอ้ยอย่าโอแล้วการเชี่ยเหรอโอ้ไปไปไป อ๋อนี่กันนั่งรวมกันกับเรามา ไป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 เจ๊ยงไปป่ะ